แล้วครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม plantsvszombies ภาค 2 นะครับ เราก็จะมาเล่นกันในอีเวนต์สนุกๆในคลิปนี้นะผมนี่นะครับ เอาให้ถึง 8 ด่านกันไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นก็แล้วกันนะผม ลุยกันเลย ด่านแรกก็มาในนี้นะครับ มันก็ต้องทำอะไรวะเนี่ยยังไง เมื่อกี้ไม่ทันได้ดูนะครับที่หมายแล้ว เอาตัว 3 ไปเหรอ สายฟ้าธรรมดาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็น้องแมวบรรลุธรรมนะครับ ไอตัวนี่ไปแล้วก็ก๊อปปี้ไปด้วยนะครับ อะไรอีกเดสามหัวเหรอ สามหัวก็แล้วกันนะครับนี่ โอเค แล้วก็ที่เหลือเอาเป็นพวกนี้ไปเลยนะครับ มา ดูซิจะรอดหรือเปล่านะผม ลุยกันเลยครับ โอ้มันห้ามใช้เกิน 2,000 เหรอ โอ้บันไลแล้ว ห้ามใช้เกิน 2,000 นะครับ โอเค ห้ามเกินใช่ไหม ห้ามเกิน 2,000 ใช่ไหมไอ้ยักษ์มาเหรอ โอ้ my god เดี๋ยว กูต้องใช้ตัวฟรีเยอะๆแล้วใช่ไหม โอ้แมวครับไปหน่อย สายฟ้าไปครับ ห้ามใช้เกิน 2,000 แล้วมิ้นก็ไม่ได้เอามาโอ้ บันเทิงแล้วจ้า บันเทิงแล้วจ้าตอนนี้ ไปครับโอ้มีแต่ยักษ์อย่างเดียวเลย อะไรของมึงกันเนี่ย สายฟ้าเพิ่มไป ชิบหายเลยครับ จัดไปก่อน แมวมาเยอะๆนะครับ แมวมาเยอะๆหน่อย ไหวนะ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง โอ้โหอะไรกันเนี้ย ตัวฟรีเอามาถูกแล้วนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้เอามิ้นท์มาเลยนี่สิเอ้ยเหลืออีก500กว่าเองเหรอ ไปครับไปครับของฟรีมาหน่อย เรียบร้อยไป โอเคพอได้อยู่นะครับนี่ เหลืออีก400ว่ะเฮ้ย แมวนี่แหละได้ผลสุด ไหนไหนไหนด้านบนครับจัดไปหน่อยเรียบร้อย มาเราใช้ตัวฟรีอย่างเดียวนะครับ เราต้องใช้ตัวฟรีอย่างเดียวนี่ดักไว้ก่อนปึ๊บป้าบ ไอ้ยักษ์มาช่วงไหนวะเนี่ยรีไปก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่ รีเพย์ไปเพิ่มความเร็วนะครับปืดปาดปืดปาดปืดปาด ไหนบรรลุธรรมมาฮะไปใส่ตัวนี้ไปก่อนเลยหนึ่งดอก ให้ชอกช้ำ ได้พระอาทิตย์มาเต็มอันติก็มาแก้วครับ ไหนอีกไหนอีก เราต้องรอให้ยักษ์มาอีกสักรอบนะครับ ไปรีไปก่อนครับเพิ่มความเร็วนะครับ ไหวไหมโอเค Final Wave มานะครับ รอบนี้แหละมึงเอ้ยความมัน ไอ้ยักษ์มาช่วงล่างทั้งสองเลยนะครับ มาช่วงล่างว่ะเฮ้ย ใส่ ulti ตรงนี้ไปเลยครับน้องแมว ขอบมันไปซะ ไหนขอบมันไปเลยน้องแมว ใส่ ulti ใส่แมวไปอีกนะครับไม่เพิ่มความแรงให้กับน้องแมวของเรา รอดไหมรอดไหมเนี่ยตาย อีกนิดอีกนิดด้านล่างเรียบร้อย เหลือแค่ด้านบนนะครับ ไอ้แน่โอ้ยรอดมาได้ยังไงนะครับ โอเคด่านต่อไปกันเลยมาแล้วครับในด่านนี้นะครับผมมันก็ให้เราจัดการซอมบี้20 ตัวภายใน8 วินะครับ และกูจะจัดการมันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เราต้อง stop มันใช่ไหม โอเค แล้วมันก็ไม่ให้เราจัดทีมด้วยนะครับ ถ้าไม่ให้เราจัดทีมแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับผมนะครับผม เอาเป็น ด้านล่างก่อนก็แล้วกันไป ด้านบนนี้ดักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ดูซิว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับและตอนนี้พวกซอมบี้มันก็มาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนะ แล้วกูจะไหวไหมวะเนี่ย เอ้ยมันกินเราแล้วเอ้ยอย่ากินไม่ ยิงด้านล่างไปก่อนนะครับนี่ทิ่มไปก่อน ทิ่มทีนช่วยกันยิงหน่อยครับช่วยกันยิงหน่อยเร็ว ตังก็มาน้อยซะเหลือเกินนะครับเราต้องรีบสร้างให้เยอะขึ้นนะครับผม มาฮะช่องนี้มาอีก ไอตัวปืนใหญ่ก็มาซะด้วยนะครับนะ มันมาแดก <laughs> มาแดกพระอาทิตย์เรานะครับ ตัวสร้างพระอาทิตย์ของเรา นิสัยไม่ดีนะมึงเนี่ยรู้เปล่า รู้เปล่าว่ามึงนิสัยไม่ดีมากเลย เร็วครับช่วยกันจัดกันหน่อยนะครับตอนนี้ ทิมด้านหน้าไปก่อนเลย เอาสิ มึงมาตรงนั้นกูทิมด้านหน้ามึงอะ <laughs> มา ไปอีกครับอันนี้จัดไปหน่อย แล้วก็ทิมด้านหน้าไปอีกนะครับนี่ เร็วเลยด่วนๆครับขอด่วนๆไปอีกจ้าไปอีกเอ้ยจะถึงแล้วชิบหาย ทิมไปอีกนะครับโอเค ตรงกลางนี้ไหวไหม stop ไม่หมดก่อนไป ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ มาครับไม่ได้สัก3แถวนะครับ ไอตัวนี้ก็ทิมตีนไปหน่อยเด โอ้ไอยักษ์มาด้วยเหรอ โอ้โหบันไลแล้วครับ ไอยักษ์มาแบบนี้นะครับอันตรายมากไหวหรือเปล่าวะเนี่ย ทิมไปก่อน stop ไปก่อนครับไอยักษ์ปึ๊บไป ดี มาเลยครับไอยักษ์ทิมตีนไป รอระเบิดหน่อยรอระเบิด5 4 3 2 action นี่ ไงไหวไหม โอ้พระอาทิตย์ก็มาน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆน้อยมาก โอ้โหจะไหวหรือเปล่าครับเนี่ย ทิมตีนไปก่อนครับด้านบนทิมไปก่อน ว่ากูต้องได้เปลืองตังค์อีกแน่เลยนะครับรอบนี้เนี่ย ไปอีก ต้านเอาไว้ต้านเอาไว้ ต้านเอาไว้ก่อน โอ้ยมาเยอะไปไหน โอ้โห ไม่ไหวแล้ว แข็งไปได้แค่นั้นนะ รอเวฟสุดท้ายมาก่อน ให้มึงผ่านไปเลยอ่ะ โอ้ยากมากกว่าเนี้ยโอ้โห ดูว่าตัวเล็กสิ ไปเลยพืชพืชนี่รุนให้หมดรุนให้หมด ต้องแบบนี้นี่ แก้ว <laughs> ผ่านแล้วนะครับด้านบนเนี่ย เหลือแค่เราต้องจัดการมันให้ได้นะครับ นี่ รอก่อนรอก่อนรอก่อนอันนี้ก็ทิ่มตีนไปก่อนนะครับ รอเลยรอเลย ด้านบนด้านบนไหวไหม มา ไอ้ยักษ์มาด้านบนว่ะเฮ้ย เว็บสุดท้ายยังมาไม่ถึงเลยนะครับเนี่ย ไป แข็งไว้ก่อน ไอ้ยักษ์โอ้ไม่แข็งยักษ์ว่า บันไลแล้วครับนี่จัดไปก่อนพืช พืชไปก่อนพืชไปก่อนสต็อปมัน ไหนไหนไหนทำไมช้าจังเลยวะเนี่ย รอก่อน ทิ่มตีนทิ่มตีนอีกได้ไหม ไอ้ยักษ์ด้านบนนะครับชิบหายแล้วตอนนี้น้ำแข็ง ปึ๊บ มาครับมาเราต้องต้านมันเอาไว้ให้ได้นะครับไอ้ยักษ์ไป ต้านไว้อีกนี่ มาเลยครับปึ๊บไปยิงปืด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 ยิง โอ้โห มึงจะมาเยอะอะไรขนาดนี้วะ พระอาทิตย์มาอีกพระอาทิตย์มาอีก วางไว้ตรงนี้อีกนะครับ ดักไว้ก่อน ถ้าไม่ไหวแล้วค่อยว่ากันนะครับ ด้านหน้านี้จัดตรงนู้นไปก่อนดีกว่า อย่าให้มันยิงมา ด้านบนชิบหายแล้วนี่ ด้านบนชิบหายแล้วนี่ อย่านะ ปึ๊บ นี่แข็งไว้ก่อนตรงนี้ก็ชิบหายแล้วเหมือนกันจัดไปหน่อยครับปืดปืดปืดแล้วก็ยิงปืด ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันตรงนั้นไป อีกช่วยกันยิง โหเปลืองตังค์ชิบหายด่านอะไรวะเนี่ย อารีเลย ปืด น้ำแข็งไปอีกนะครับ เอาน้ำแข็งไม่ได้เหรออ๋ออีกทีจัดไป ทิ่มตีนไปด้วยนะครับนี่ ไม่ตายมันรู้ไปเรียบร้อยครับ ผ่านได้นะครับ <laughs> ต้องเปลืองตังค์สักน้อยหนึ่ง ไปด่านต่อไปกันเลยครับไม่รู้ว่าได้กี่ด่านนะครับ สัก4ด่านก่อนก็แล้วกันนะผมครึ่งๆในด่านนี้นะครับมันให้เราจัดตัวไปเองนะครับตัวอะไรก็ได้เหรอ แบบนี้แหละกูชอบ มาฮะเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็มิ้นนี่ไปสายฟ้าไป นี่สายฟ้าไปด้วยนะครับแมว ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ประมาณนี้ได้ไหมวะ น่าจะพอได้นะครับโอเค มาเริ่มกันเลยครับไป เราต้องสร้างแบบเร็วรี่นะครับเร็วรี่ บรรลุธรรมก็วางตรงนี้ไป ไอ้สายฟ้าวางไปตัวนี้ก็สายฟ้าด้วยนะครับ เราต้องมาแบบเร็วๆนะครับ แมวมาช่องไหนวะเนี่ยช่องไหนช่องนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับไปช่วยกันยิงไปนะครับแมวเพิ่มตรงนี้ไปดักไว้ด้านหน้าสักน้อยหนึ่งนะครับ โอเคบรรลุธรรมไปปื้ม เอาหายสองเลยเหรอบรรลุธรรม เร็วไปไหน อีกครับนี่ มาเลยปืดสายฟ้าเดี๋ยวก่อนสายฟ้าปาจิโกะของเราสายฟ้าช็อตไปก่อนครับ หนึ่งดอกให้ชอกช้ำเล่นๆมาเลยครับ สายฟ้าทั้งเล็กทั้งใหญ่นะเรามากันครบเลยไป นี่ ไงล่ะไงล่ะ มาอีกครับน้องแมวน้องแมวซ่าตาลิบัน บอกเลยว่าแจ่มมากนะครับน้องแมวเรา ช็อตแบบนี้เลยเอาเลย ไป ยิงเข้าไปพืดพาด นี่นะครับถ้าเราจัดทีมเองนี่บอกเลยว่าไม่แพ้นี่ ไม่แพ้นี่เอาตาด้านหน้าไปโอ้ยโดนทับ ได้ไง มาแล้วครับตัวนี้เพิ่มพระอาทิตย์เยอะๆนะครับ ด่านนี้เราจะไม่แพ้แน่นอนถ้ามีพระอาทิตย์มากพอนะครับ แมวด้วยนะครับแมวมากพอด้วย แล้วก็อันนี้จัดไปครับยิงความเร็วไป สายฟ้าเพิ่มเข้าไปอีกนะครับบรรลุธรรมก็ด้านหน้าไปช็อตกันแบบนี้แหละ โอ้ยอย่างโมมันครับเนี่ยอย่างโมมัน โมมันมาก ด้านบนครับเผื่อไว้ก่อน สายฟ้าเพิ่มไปอีกนะครับตรงกลางนี่ แก้วครับแก้วเว็บสุดท้ายมาแล้ว ของแท้แน่นอนมาแล้ว อันติมาครับเตรียมตัวจัดไปเลยปืด เหลืออีกไหม มา รีไปเลยเรียบร้อย สุดยอดครับทีมงานสายฟ้าของเรา ด่านต่อไปกันเลยเอาละครับตอนนี้เราก็มาในด่านที่4นะครับมาดูซิว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผม ลุยเลยด่านที่4กลิกกิ๊กก๊อกเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันห้ามเหยียบหรือวะ โอ้ยห้ามไม่ซอมบี้ เหยียบนะครับ ชิบหายเลยอ้าวห้ามเอาพระอาทิตย์ไปด้วย โอ้ my god ห้ามเลยห้ามหมดเลยนะครับห้ามทุกตัวเลยเนี่ย โอเคเราเอาวอลนัทนี่ไปนะครับ แล้วก็ ทีมงาน สายฟ้า แล้วก็ทีมงานแช่แข็งนะครับ ได้ไหมวะ เราต้องจัดสรรให้ดีนะครับเอาตัวนี้ไปก่อนดีกว่านี่ได้หลายตัวดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้อีกดี ตัวไหนดี ตัวนี้ที่เหมือนแซ่เว็บแซ่เว็บเอาแซ่เว็บแบบนี้มันไม่เข้ากันนะครับ มันห้ามทุกตัวจริงๆนะผม เอาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ไป ตัวไหนอีกดีตัวนี้อ่ะ ไม่เอาอ่ะ <laughs> เอาตึบไปก็แล้วกัน อันนี้แทนโอเคลุยครับ มาเราก็ต้องวางอันนี้ดักด้านหน้าไว้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวน้ำแข็งนะครับนี่ น้องหนาวเย็นของเราแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังสุดก็เป็น เดี๋ยวก่อนเอาแมวไป สักดอกนะครับสักดอกให้ชอกช้ำนี่ นี่ นี่แล้วก็สายฟ้าครับนี่แล้วก็อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอัน โอเคมาดูซิจะรอดหรือเปล่านะแผนเรา อย่าให้มึงมาเหยียบเด็ดขาดนะครับ ไหนไหนมันยิงมาตรงไหนวะเนี่ย ช็อตไปก่อนช็อตไปช็อตไปเอ้าไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ยิงไงไม่ถึง ไหนรีก่อนปืด ช็อตไปไม่ถึงนะครับแก้วมาก สายฟ้าช็อตไปช็อตไป แก้วครับ นี่หัวขาดตั้งแต่ยังไม่ได้ถึง สุดยอดมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหแก้วมากครับทีมงานสายฟ้าของเรานะครับนี่นี่นี่มึงยิงมาสิมึงยิงมา <laughs> ยิงมาไม่ถึงนะถึงก็แมวข่วนไม่ ไงเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเกือบมันยิงมาเยอะมากเมื่อกี้ รีไปก่อนนะผมเล่นอย่างเร็วๆไปอีกรีไปอีกครับมันยิงมา <laughs> มาแค่ไหนมันก็ไม่ผ่านเราอะ ช็อตไปอีกครับ เอาเหยียบได้เหรอ เอาบันไลเลยครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ยเหยียบได้เหรอ เกิดอะไรขึ้น เอาใหม่ครับ เหยียบอยู่ดีๆก็เหยียบได้อะไรกันวะเนี่ย เหมือนกับ เราต้องยิงด้านหลังให้เร็วๆแบบนั้นเหรอ เอาใหม่ก่อนนะครับ มันต้องยิงอ้อมไปด้านหลังเหรอ ตัวไหนดี ตรงที่ทำลายตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็แล้วกัน หรือว่าไฟไม่ได้ครับ มันจะสกัดพวกนี้นะครับมันจะสกัดกันเองนะครับผม สายฟ้าก็แล้วกันครับ เอาตัวนี้ไป มินสายฟ้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปโอเคมาเริ่มกันเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รีโหลดไปก่อนนะครับแล้วก็ ขุดพวกนี้ออกก่อนนี่ นี่ นี่ ขุดออกให้หมด แล้วก็แมวเนี่ย แมวออกสักนิดก่อนนะครับ ไม่เป็นไรมั้ง รอสายฟ้าไปแทนนะครับ ไหวก็ ไหวไม่ไหวก็ไม่รู้นะครับเอาไปก่อน เอาไหวแค่นั้นเหรอ สายฟ้าก่อน นะครับเอาสายฟ้าไปแทน ดูซิจะได้หรือเปล่า มันต้องมีวิธีสิ เตรียมตัวครับ รอพวกมันมากันเยอะๆก่อนนะครับ มันเหยียบตรงไหนวะเมื่อกี้เนี่ยด้านบนนี่แน่เลยนะครับ ไป ไปก่อนนี่น้ำแข็งไป ยิงด้านหลังยิงด้านหลัง ฟืดดี ไหวไหมไปเลย ช็อตไปก่อนครับ สายฟ้าหนักๆไป ต้านมันไว้ได้ไหมเนี่ย ไม่ ได้หรือเปล่า มาก่อน เตรียมตัวครับไปอีกสายฟ้านี่ช็อตไปก่อนโอ้มากันหลายอันเลย มากันหลายขบวนแล้วเนี่ย ไม่ช็อตไปก่อน ไหวไหม เดินมาตรงไหนวะ กลัวว่ามันอยู่ดีๆก็ผ่านไปอีกนะครับ นี่สายฟ้าไปก่อนครับ อันติมาอีกแล้วเตรียมตัวสายฟ้า5 4 3 2ไป พอได้อยู่อย่าเหยียบอีกนะ อืดอืดยิงกันไปอืดอืด นี่เรียบร้อยเรียบร้อยไหมรอบนี้ ไม่เหลือครับผม ไหนไหนเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยว <laughs> มันค้างอยู่ตรงนี้นี่ รอต่อไปครับ แล้วกูจะทำไงวะเนี่ยโอเคครับ <laughs> ต้องกระจายนึกว่าจะค้างแบบนั้นนะผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปค่อยมาอีก3ด่าน4ด่านนะผมโอเคสำหรับวันนี้ DZee ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีไปละจุ๊บๆ